ค่ะคลิปนี้ก็อยู่กับสาวปานโกกอกนะคะ
ไปกับใคร ไปกับลุงอะไรหึ
ตอนแรกจำไม่ได้นะคะจำไม่ได้ไม่คุยด้วย
นี่
ไปได้เนาะ
เลย
จะอ้อนไปไหนนะ
อืมมันไปไหน
เดี๋ยวพาไปเซเว่นเนาะ
เชเว่นไปทางไหน
เซเว่นไปทางไหนเซเว่นอยู่ไหน
ชี้ลูกเซเว่นไปทางไหน
โอ้
เออ
โอเค เดี๋ยวพาไปนะ อืมหนูกินข้าวยังกินข้าวให้เสร็จก่อน เดี๋ยวพาไปเซเว่น
นี่ลุงอนุวัฒน์จัดให้
กินน้ำ
อ้าว ก็ฟื้นกินข้าวนะ
อ่ะอ่ะโพะนะเติมพลังก่อนเด้อโพะเด้ออ่ะรถปูนมาสิบโมงนะคะลุงช่าง
นี่ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้ก็อยู่กับสาวปันโกกอกนะคะเที่ยงเที่ยงนี้นะคะ ก็มาอุดหนุนนะคะก๋วยเตี๋ยวนะคะ
เอาพิเศษพิเศษ
มีน่องไก่
มีน่องไก่อีก
ร้านสมพรปากนะคะ
หมูทั้งไก่
นี่ทางนี้ก็กินก๋วยเตี๋ยวอยู่คนเดียวนะคะ นั่งกินหน้าคุ้นๆนะคะ นั่งกินอยู่คนเดียวนะคะ
ไม่ ไม่มีแต่ก๋วยเตี๋ยวเนื้อก๋วยเตี๋ยวเนื้อไม่ได้ทำ
กลับมาคราวนี้หน้าตาดีโลนะ
ค่อยมานี่ไม่ได้คุยมีขยงได้ค่อยเมื่อนะ
ใจดีด้วยนะพี่วัดบอกว่าใครอยากกินอะไรเลี้ยงค่ะ
ค่อยมา
ไม่ใช่
ฟรีทั้งงานเลยครับ
อยากชมเพราะว่าคลิปได้หมื่นวิว อยากชมเพราะอยากถ่าย
ธรรมดาไม่ค่อยให้ใครถ่ายนะวันนี้เขาชมอ่ะ
จ้าใช่ค่ะพี่วัดปกติไม่ค่อยใครถ่ายนะ
ก็เลยไม่รู้จะว่าไงหล่อขึ้นอย่างเงี้ย มันมันอดไม่ได้นะ
จริงนะ FC ดูนะเกขาวขึ้นจริงนะ
ครับ
อืม
ยอมรับครับ
ขึ้นนะ
ถ้าถ้าถ้า
ไม่ปฏิเสธไม่ปฏิเสธความหล่อของ
ถ้ารอขึ้นนี้ก็คือให้ถ่ายเนาะ
อ่าไม่ปฏิเสธครับ
ค่ะ
เซลเสียนะเสืออยู่ที่ไหนก็ดังหมด
ขอบคุณค่ะ ตอนแรกเห็นเดินมาคิดว่าอุ้ยป๋ามาจากไหนเนาะ
อ่ะ เก็บพุง
แม่ครัวทำอาหารนะ
อืม
มีผ้ากันเปื้อนมีผ้าคลุมปากเรียบร้อยนะคะ FC
ป้าดา ป้าดาอายุเยอะแล้วนะ
เขาเรียกว่าเข้าสู่
อายุเยอะแล้วนะ
ช่วง
ชมยังกับเด็กวัยรุ่นเลย
สุข
เออ
อ้าว
เรียบร้อย
ชมลุงบ้าง
นึกว่าสาว
ทำเหมือนไม่เคยเจอพี่อนุวัฒน์กันแหละ ชมแบบอุ้ยหล่อขึ้นนะ
นานแล้วไม่ได้เจอ
แต่สองเดือนน่ะอยู่ด้วยกันสามปียังไม่ยังไม่
เอสเอ็นคิดว่ายูทูบเบอร์ไม่กี่เดือนก็คงจะเห็นการเปลี่ยนแปลงของรูปร่างนะคะ
ยังไม่ชินอีกเหรอ หายไปสองเดือนมันนานแล้วดู
นานจริง ๆ นะลุง
ตอนอยู่ด้วยกันสองปีสามปีไม่เห็นพูดถึงเลย
ๆเอ้า วันนั้นป้าที่บ้านกลับมาสวยขึ้นไหม
อะ
กลับมาป้าที่บ้านกลับมา
ไม่มีใครชมเลย เหมือนเดิม
อย่าหัวร้อนสิอย่าหัวร้อนสิเออ แต่ว่าคนที่มาด้วยอ่ะหน้าตาดีนะ
อ่าใช่
อ๋อ อ๋อ
เออ หน้าตาดี
อ้าว กลับ
เออ
เขาเป็นคู่ชีวิต
แล้วทีนี้
ไม่เห็น
โอ้เป็นคู่ชีวิตอ่ะ
แต่ FC คอมเมนต์ว่าแฟน้ป้าไทยบ้านหล่อมาก
มาเถอะนะเนี่ยเอ ย แหลงมาและผุนแหลงซื้อลือซื้อลือมาและผุนนั่น
แฟนป้าไทยบ้านหล่อมาก
ฝนนะบอก
เด็กหน้าตาเด็ก
อันนี้เขาเรียกชามอะไร
เจ้าเรียกกันหน่อยเรียกไปทางกกอกด้วย
นี่ก๋วยเตี๋ยวชามยักษ์เหมือนกันเหรอ อันนี้ชามละยี่สิบเหรอครับ
ไม่ค่ะ พิเศษห้าสิบค่ะ
อ๋อนึกว่าชามละยี่สิบเห็นคุยกันบอกว่าก๋วยเตี๋ยวสมพรปากชามละยี่สิบบาท
อ่ะ
โอ้ถ้าชามขนาดนี้นะ
พิเศษห้าสิบค่ะ
เดี๋ยวจะเหมารถทัวร์มาลง
ดูเครื่องก่อนดูเครื่องก่อนจัดเต็มฮะดู
ต้องใส่อะไรไม่ได้ปรุงเป็นไหมนี่
ลุงช่างจัดเต็มเลยค่ะ
แล้วของใคร
ป้าไทยบ้าน
เออ
อีกเสือพาไปใช่ไหม
ผมจะต้องปรุงอะไรมั่ง
ยังไม่กินยากมันร้อน
ยังเนาะ
ซดน้ำดูก่อนโอ้ไปซดน้ำดูก่อน
กินน้ำไปประมาณสามขวด
จานละยี่สิบบาทเนาะ
ยี่สิบ
น้ำอะไร
เห็นความเปลี่ยนแปลงของ YouTube
อ๋อ พี่น้องเอ้ยความรู้สึก
ว่า
46 องศานั่นน่ะ
เออเขาจะใส่ชุดนางรำไม่ได้นะทุกคน
เดี๋ยวอีกสักพักบ่ายๆนี้เนี่ยเหมือนเหมือนห้าสิบองศา
ไม่ใช่สี่สิบห้าเหรอ
สองนะ
มันบ่ายมันลงแล้วครับเนี่ย
พี่อนุวัฒน์นะฮะ
มันบ่าย
ตัดสินใจ
มันลงแล้ว
มันจะเริ่มลงแล้ว
จะนั่งโต๊ะไหนดี
มันลดลงแล้วบ่ลุง
เลือกโต๊ะไหนครับ
ใช่มันจะลง 38 บ่ายสองสามแปดสาม
หาที่ลงไม่ได้เลยอ่ะ
อืม
นี่นี่นี่
สามบ่ายสามสาม
เชิญนั่งค่ะ
โอ้
แปด
อากระดาษทิชชู่มากระดาษทิชชู่มา
ไม่มีที่นั่งแล้วตอนนี้โย
อันนี้ก็
ลอยแล้ว
เสือ
เอ้ย มีก้อนเมฆลอยด้วยวันนี้นั่นแน
มันมันหล่อครับ
่
ก็เลยนั่งไม่ได้
มีก้อนเมฆลอยลอยกำลังลอยมาลุง
วันเนี้ยช่วงบ่ายโมงถึงบ่ายสามอาจจะตกฝนตกนะ
เหรอ ดีใจด้วย
เอ้า
อาจจะตก
พี่ชอบกินตรีนเหรอฮะ
อ้าว
เฮ้ย เฮ้ย เสือ เสือจะเอาอย่างนี่เนี่ย
เล่นแรงนะเนี่ย
ก็นี่ไงมาดู
ฮะ
มาดูในถ้วยเนี่ย
ดูอะไรดูอะไร
ป้าไทยบ้านเกิดอะไรขึ้นเหรอป้าไทยบ้านอยู่ดีๆให้ตีนกันเลยเหรอ
ดูอะไร โอ้พี่นวัด
เออ
ชอบกินตีน ตีนไก่
เพิ่งรู้เหรอ
เลยนะคะ
ธรรมดาก็กินแต่ตีนเป็นประจำเลย
โอ้พิเศษเลยนะคะ
เอ๊ะ
เดี๋ยว
รู้สึกว่าโต๊ะนั้นไม่มีใครรุมถ่ายเลย
ชิมชิมชิมดูก่อนนะน้ำ
เจ็ดตีน
ทำไมนั่งไกลกันจัง
ก๋วยเตี๋ยวอะ
บอกว่าชิมก่อนนะ
ดูกัน
ทำไมนั่งไกล
ดูกัน
เออจะชิมก่อนอย่าเพิ่ง
กันจัง
มันคนละดูหัน
ปรุง
อ๋อไม่ปรุงผมไม่ปรุงครับ
หลังชนกัน
ลุงนะเป็นคนปรุงเหรอ
ผมเป็นคนจะไม่ชอบปรุง
ดูนะ FC ดูนะ
เพราะว่าจะใส่แต่พริก
พอดีเลยนะ
โต๊ะทางนู้นไม่มีใครถ่ายนะ
นิดนึง
เพราะว่าสูตรเนี้ย สูตรเนี้ยเป็นสูตรที่ลุงช่างเขา
ลุงช่างกินคำใหญ่
หามาเขา
ไม่ได้มาจาก
เคี่ยวมาเอง
อุ้ยแต่พี่มันชิมหรือยังคะเนี่ย
ไม่ชิมครับ
นี่แหละครับ
อ๋อพี่มันชอบโต๊ะ
ใส่แค่นี้ครับ เพราะว่าเป็นคนไม่ชอบชิม
แค่แค่เติมความเผ็ดนิดหนึ่ง
เพราะว่าจริง ๆถ้าคนทำมีความมั่นใจแล้วไม่จำเป็นต้อง
อืม จ้ะ
ต้องต้องเติม
ใช่ค่ะอ่ะเดี๋ยวเราจะมาชิมดู
เพราะถ้าเติมแล้วก๋วยเตี๋ยวร้านนั้นจะไม่อร่อย
ค่ะ
เออเพราะว่ามันอร่อยที่น้ำซุปแล้ว
จ้ะอ่ะทำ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 
นี่คือเรื่องจริง สังเกตดูไปกินก๋วยเตี๋ยวที่ไหนถ้าใครไปด้วยจะรู้เลยว่า
โอ้
ไม่เคยเติมอะไร
ปราบลมโชย
อืม
ถ้าร้านไหนต้องเติมก็คือร้านนั้นไปแค่เที่ยวเดียว
อ๋
อืม
เออจะจะไม่ไปซ้ำอีกเพราะว่าคุณทำไม่ได้เรื่อง
อ จ้ะ
อืม
โอ้อันนี้
อันนี้จริงเรื่องจริง ๆนะนี่เรื่องจริงๆ
อันนี้เรื่องจริงฮะเรื่องจริงเนาะ
พิจารณาฝีมือถ้าพรุ่งนี้พี่อนุบาลไม่มากินอีก
เออ
แสดงว่า
เล่นงานตัวเอง
ถ้าถ้าพูดขนาดนี้แล้วสรุปต้องอร่อยนะ
ลุงช่าง
พรุ่งนี้ต้องมากิน
FC ครับหลายกล้องเหลือเกินนะครับ ถ้าพรุ่งนี้ผมไม่มากิน อืม อืม
อืม
รู้กัน
รู้กัน ถ้างั้นก็พรุ่งนี้เหมาอีกแล้ว
ถ้าพูดขนาดนี้แล้วไม่ต้องปรุงเนี่ยต้องบอกว่าอร่อยเลยนะ
ผม เออจริง ถ้าไม่ต้องปรุง มันเป็นอย่างนั้นจริง ๆ นั่นความรู้สึกของเรา คนกินก๋วยเตี๋ยว
อืม
ถ้าคุณจะต้องปรุงอยู่ แล้วเขาจะปรุงน้ำไว้ทำไม
อืม
ถ้าน้ำถ้าคุณน้ำเขาอร่อยแล้วคุณไปปรุงให้ก็เสียรสชาติทำไม
อืม
ใช่ไหมเราต้องกินโดยที่ไม่ต้องปรุงก่อน
ค่ะ
โอ้ยมีแหงได้ลมเลย
ที่ที่เขาไม่ใส่นั่นคือเผ็ดเราก็เติมพริกไปนิดนึงเราชอบเผ็ดแค่ไหนเราก็เติมแค่นั้น
อ่ะ
แค่นั้น ถ้ามันอร่อยปุ๊บก็โอเคแค่นั้นพรุ่งนี้เรามากินต่อ
อันนี้เป็นก๋วยเตี๋ยวชามแรกของ
นี่นะครับ
ร้านสมพรปากนะฮะ
ครับ
ชามแรกของพี่อนุวัฒน์นะคะ หลังจากที่หายไปสองเดือนนะ
ไม่ได้หายแล้วครับ
เป็นยังไงคะ
ไปเฉยๆนี่แหละไปพอดีไปธุระ
โอเมนรสชาติก๋วยเตี๋ยวค่ะ
อ๋อ ยคนละเรื่องใช้ได้ครับใช้ได้
การันตีนะการันตี ขอนิ้วหน่อยค่ะ
โอเคครับ โอ้อย่างนี้เหรอ สู้สู้
นี่
เยี่ยมเออ
เห็นไหมไปหลายเดือนเลยลืม
อืม ก็ดีครับ
นี่ไปถามเจ้าของกันด้วย
เป็นไง
จะหมดชามแล้วน่ะ
โอ้
จะยกชามชดแล้ว
เนี่ยใช้ได้แล้วเนี่ยน้ำไม่มีเนี่ยทำไง
อ่ะ ค่ะ เดี๋ยวถ้าพรุ่งนี้เราไปเห็นพี่นวัดมาก็เดี๋ยวเรามา
โอเค
จ้า
เอ่อนะฮะนี่นะฮะชามแรกนะเออ
ป้าไทยบ้านน้ำให้หน่อยขวดหนึ่ง
นี่คนปรุงสูตรอยู่นี่นะ FC
อร่อยมากเลย
เฮ้ย
อะไรคะ
ลมมาแล้ว
โอ้ลมแรงลมแรง
โอ้ยลมเย็น โอ้ยเขายังชั่วใครแน่
เนาะ
เออ
เอานี่
นี่นะหลังจากที่ลุยงาน
เพื่อน
ปุ๊ปุ๊
มาตั้งแต่เช้านะเติมพลัง
ๆดูนี่ไม่มีใครสนใจเลยเนี่ย
ด้วยก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เออ
เสือเสือเสือมาตรงนี้หน่อย
น้ำเย็นๆเอามาออกมาตั้งแป๊บเดียวเองนี่จะร้อนอีกแล้ว
เสือ เสือตรงนี้หน่อย เสือตรงนี้หน่อย โปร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 โมทโปรโมทโปรโมทตรงนี้นิดนึง
อะไร
เออ อ่ะ หลังจากที่เราเห็นลุงช่างอะกินก๋วยเตี๋ยวนั้นน้ำลายเราก็ไหลเลย โอ้โหหันมาทางนี้พี่น้อง
พี่หนวัดสนใจไหมครับผม
โอ้โห
สิบบาทสิบบาทข้าวเกรียบปลา
ดูไงสินค้าตัวใหม่
เอาตีทำร้อนเองเหรอ
สินค้าตัวใหม่
ทำไมเยอะขนาดนี้
นี่นะฮะข้าวเกรียบปลานะห้อยต้องแต่งอยู่ตรงนี้นะฮะ
ข้าวเกรียบปลาโอ๊ะ
เสือเสือประชาสัมพันธ์นิดนึง
ไม่ไม่มีข้าวเกรียบกุ้งมีแต่ข้าวเกรียบปลาเนาะ
นะใครสนใจนะฮะไม่ว่าจะเป็นข้าวเกรียบปลา
ขอเสียงหน่อยขอเสียงหน่อย
ขนม
อยู่กล่องหมูอยู่กล่องหมู
ขนมของฝากนะฮะหรือเป็นเมนูน้ำพริกนะฮะก็
เร็ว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  เออเออ
อุดหนุนแม่นกได้นะครับผมนะฮะเดี๋ยวนะหาเบอร์โทรแป๊บหนึ่งนะครับ
อ๋อ จ้ะสิบบาทสิบบาท
มันคืออะไรคะเสือมันคืออะไรนี่
อันนี้เป็นข้าวเกรียบปลาครับผม อันนี้คือสำหรับร้านค้า
อ๋อมีอันนี้คือห่อเท่าไหร่
นี่
อืม
คะ
ห่อละสิบบาท
ห่อละสิบบาท
ในหนึ่งพวงจะมีสิบสามห่อ
จ้ะ
สิบสามห่อ
เท่ากับว่าเราได้กำไรสามสิบบาท
โอ้โห
อ๋อแล้ว
ใจมาถามนะ
ราคาส่งเหรอ
ครับเพราะพวงละร้อยมี
ก็รู้ตัวอยู่แล้วสิ
พวง
สิบสามพวง
พวงละหนึ่งร้อย
ครับผม
อ๋อ
เบอร์โทร แป๊บหนึ่งนะฮะ มันเล็กมาก ขอเพ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ
เออ
ศูนย์เก้าหกสองห้าแปดห้าเจ็ดหนึ่งแปด
อ่ะ นะคะ
โอ้ท้องฟ้าปิดแล้ว
ก็สนใจสั่งได้ตามเบอร์นี้เลยนะคะ
มืดแล้ว
มืดที่ไหน
ก็มีน้ำพริกด้วย
ลุงช่างได้ชิมยังเสือ
สว่างอยู่เลย ยังเห็นหุ่งอยู่เลย
เสือลุงช่างได้ชิมยัง
ไม่ไม่คือมันไม่มีแสงแดดไงมัน
เอาลุงช่างกินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้ว
เออให้เอาให้ลุงช่าง
มืดแล้ว
แต่ลมเข้ามาก็ถือว่าดีแล้วถือว่าโอแล้ว
ชิมไป จะได้การันตีว่าโอเคไหม เออ
เย็นๆค่อยชิม
อ่ะเย็นเย็นๆค่อยชิมอ่ะ
ใช่ เพราะมันต้องกินกับน้ำซุปร้อนๆ
อร่อยนะคะ
โอ
ถึงจะเข้ากัน
ไม่ต้องปรุงนะคะไม่ดาก็กินก๋วยเตี๋ยวไม่ชอบไม่ชอบปรุงอย่างมากก็
้จ้ะจ้ะ อืม นี่นะคะ สินค้า
มีโลโก้
ใส่แค่
ตัวใหม่
ด้วยเหรอ
แล้วก็
มีสติกเกอร์
อืม เป็นสติกเกอร์ติด
ใส่แค่พริกแล้วก็
อ่ะเราช่วยกันสนับสนุนเนาะสินค้าของแม่นกนะคะ
แค่นั้นแหละครับมาร้านนี้ไม่ต้องใส่อย่างอื่นแล้วครับ
ค่ะ
ตาม
เพราะปรุงแล้วก็ดีแล้ว
ส่ง
ค่ะ
มีอันนี้ด้วยป่ะ
เที่ยงนะเหลือ
มีราคาส่งด้วยใช่ไหม
โอเคค่ะเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ค่ะคลิปหน้าค่ะ
ค่าส่งด้วยครับ